วันนี้แล้วนะครับสำหรับข้าราชการที่จะได้ขึ้นเงินเดือนนะครับ หลังก่อนหน้านี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติปรับเงินเดือนแรกบรรจุสำหรับข้าราชการพลเรือนแล้วก็เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ โดยระดับปริญญาตรีเงินเดือนแรกเข้าไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทภายใน สอง ปีนะครับ ปรับเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพเงินเดือนแรกเข้าขั้นต่ำกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทภายใน สอง ปี ปรับเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็นจำนวน สอง ครั้งเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งถ้าคิดง่ายๆก็คือปริญญาตรีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ปรับ ครั้งแรก หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ปรับอีกครั้งก็จะทะลุ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ซึ่งในการปรับไม่ได้ปรับทุกคนนะครับ เบื้องต้นปรับแค่ข้าราชการที่บรรจุแรกเข้านะครับ เป็นเงินชดเชยให้กับผู้ได้รับผลกระทบ ส่วนข้าราชการเดิมที่มีฐานเงินเดือนต่ำกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท และก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็ได้ปรับชดเชยย้อนหลังด้วยมาตรฐานเดียวกันนะครับ ซึ่งการปรับในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการดึงดูดบุคลากรคุณภาพเข้าสู่ระบบราชการนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้สูงมากยิ่งขึ้น รวมถึงให้คนที่รับบำนาญอยู่ได้ในสภาพเศรษฐกิจและค่าครองชีพที่สูงขึ้นในปัจจุบันนะครับ